ทั่วเลยโอ้ตาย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 
เจ๊สั่งนี่ เจ๊ไงสั่งเจ๊สั่งนี่
โมโหอะไรอ่ะ
แกว่าสั่งเจ๊สั่งแต่ตะเช้าเนาะ
ฮะ
เจ๊สั่งแต่ตะเช้าเลย เจ๊ว่า
โอ้ เรียบร้อย กระจุยกระจายเลยครับเร็วมากเลย รวดเร็วทันใจครับ ลุงชัยครับจัดการ โอ้ย ดูครับ รวดเร็วทันใจมาก โอ้ ทุกคน เราขายไปไรเหรอ ขายไปไร
โดนกระเบื้องกระเด็นใส่
อู้แตกเลยบ่
ฮะ
แตกเลยบ่
บาท
อู้ อันตรายใช่ปะ
โอเค
ครับ
เจ๊เราเห็นห้องโถงห้องโล่งนี่
ไหน
สมมติว่าเจ๊เราเห็นห้องโถงโล่งๆใหญ่ๆนะ
อืม
เฮ็ดเป็นเคาน์เตอร์คล้ายๆเป็น หมองตั้ง เราตั้งไหว้ตั้งอย่างนี้นะ
โอ้
คือในนั้นเออ
ย กินเหล้าอะนะ โอ
คือคือผมเห็น้ให้บ้านนั่นลุงแอดอะ ลูกสาวเราส่งรูปมาจากไอ้นั่นมันเป็นเคาน์เตอร์วงกลมเลย
เออเออเออ
เขาเจ้าส่งรูปมาในโทรศัพท์
เออ
จากสหรัฐอเมริกา
มันเป็นห้องโถงห้องรับแขกเพิ่นนะ
อู้อันนั้น อันนั้นเขาสำหรับคน
คนมีเงิน
ไฮโซ
โอ้
อะเรามันไฮโล
ไฮโลนี่ต้องรู้จักที่สูงที่ต่ำด้วย
อืมเรามันไฮโล โอ้ รถดำมานี่
รถดำ รถประจำตำแหน่งดิ
โอ้ นิ้งน้องนิ้งน้องได้รถใหม่ไหมครับ
รถใหม่
จำตำแหน่ง เดี๋ยวแมคโครน้อยจะได้ขุดได้ขุดหลุมตรงนี้เลยนี่
ครับจะได้ขุดตรงนั้นแหละครับ
นี่ ต้องใช้แมคโครน้อยขุดหลุม
ทุบนี่เสร็จก็จะได้ขุดหลุมตรงนั้นนะ
ครับ
อ่ามัน
ได้ออกงานแล้วแมคโครตาต้าเนี่ย เป็นไงครับ ช่วยวางแผนหน่อย
ฮะ
ช่วยวางแผนหน่อย
วางแผนเลย
เนี่ย
ไม่เทเลยเทแล้วก็ทำระเบียงเดินมานั่งเล่นเทพื้นนั่นแหละ
เทอะไร เทอะไร เทพื้นนะ โอ้
หรือไม่หรือไม่ต้องเทเอาเหล็ก
แกบอกเทพื้น
เอา
ไม่ต้องไม่ต้อง
เขาใช้แผ่นวีว่า
อ๋
ใส่แผ่นว่าแล้วก็
อ
เอ
ผม
อ
ผมไม่ทันไหนวีว่าเขาเนาะ <laughs> ทันแต่พื้น
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วถ้าเราใส่พื้นใหญ่อย่างเงี้ยตรงกลางมันเอ็นไหม
ไม่แอนครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อเราถักเหล็กใช่ไหม
เพราะว่า ใช่เพราะว่าผมถักเหล็กระยะสี่สิบเซน
ไม่ต้อง
อ๋
สี่เซน
อ
ถักมันโครงฝ้า
อืมอืมอืม
ที่ผมให้ลูกพี่เอาเหล็กเหล็กสี่กับเหล็กสามมา
ครับ
คือถ้าเราใช้เหล็กสี่หมด มันจะมันจะงบประมาณเยอะเหล็กสามเรามาซอยแบ่งซอยสี่สามสี่สามนี่นะ
อ่า อ๋อ ครับ ครับครับ
มันก็จะลดงบงบประมาณลงไปอีกหน่อยแต่ถามว่ามันแข็งแรงไหมก็สูสีกันเพราะผมใช้หลายตังค์
อ๋อ อืม อืม โอ้ แจ๋วเลยแจ๋วเลย ไหนไหนทำแบบรายวันดูสิรายวันรายวัน
รายวันบอก
เออรายวัน เออ รายวัน
มองซ้ายมองขวาก็เลยเนาะปวดเอวเนาะ
อืมรายวันรายวัน เอาเหมาเหมาเหมา
เมา
เหมาเลยงานนี้ให้เหมาไปเลย เออ เหมาไปเลย นี่
นี่
เอออ้า
โอ้
ว
ยเมาหมดเลย โอ้
นี่เห็นไหมเห็นไหม
เสียเสียเลยนะเมา
คิดว่าเหมาแล้วจะกินงานเขากินเงินเขาง่ายๆเห็นไหม นี่เป็นไงล่ะ นี่
ไม่มีใครจับรถเข็นให้
นี่ กะว่าจะกินหมูสักหน่อย
กิน
ขาดทุนแล้วงานนี้ทำงานสองรอบครับ
ว่าจะได้เสร็จตอนเที่ยงนะ
โอ้
ฮะ
ขาดทุนเลย ทำงานสองรอบครับ
เที่ยงเนาะงานเหมาขนของเนาะ
นี่ เสี่ยงนะเสี่ยงนะอย่าอย่าอย่าหาเหมาเด้อทำรายวันดีกว่า มันเสี่ยงต่อการขาดทุน
ในวันไปเรื่อยๆ
ตีกระจายหรือกระจาย ได้พอขวดน้อยไหมนี่ เล็กเล็กอะ เหล็กได้พอขวดน้อยปะ
มันบ่ได้หรอก
บ่ได้ปะฮะ
มันเล็กน้อย
เล็ก
เล็กน้อยบ่ได้
ถ้าเหล็กสามเหล็กสี่ได้อยู่
นี่มันเล็กน้อยเล็ก เล็กไว้เมตรนะ นี่ทำเล็กไว้เมตร
โลจากบาทนี่
จักครับผม
ได้บ่หาโลนี่ ทั้งหมดนี่
โอ้ยบ่ถึงมั้งพี่
ฮะ
บ่หาถึงลูกพี่
บ่ถึงบ่
มันเล็กน้อยได้ลูกพี่
แมวมันจะงั้นแหละ คนทำงานมันก็วิ่งงั้นแหละ
น้องจะบอกเทเลอร์จะบอกมาเด้อ เทเลอร์ พี่จะไปพี่จะไปเอาเหล็ก เอาขี้ดินลงให้หน่อย
โอ้รุ่นนี้เขาใช้ไม้ด้วย
โอ
เออรุ่น้เก่ามันใส่ใหม่ สมัยตะกี้มันใส่ใหม่ตี
ไหน แต่มันไม่ผุเลยเนาะ
บ่ครับ
มันอยู่ก็อยู่เลยเนาะ
ถ้าถ้าเป็นไม้ไผ่นี่สิยังเขียวเยอะเก่าเด้อลูกพี่เก้าปีสิบปีผ่านไปก็คือยังอยู่เก่า
บ่ อ๋อ
มันอยู่กับปูนเนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ดู
ไว้เมไม้ไผ่ไปทุบรถยี่สิบปีก็ยังเขียวอยู่เก่า
อยู่เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับ
บ่ อืม
สมัย ผู้เฒ่าประเทศตีตะแกรง ไปทุบอยู่บ้านอยู่สาขาม แท่งน้ำทำไมก่อนเนาะถ้าแท่งใดใส่เหล็กอ่ะที่เป็นขีตาขาวๆเลยเด้ แต่แท่งใดที่เป็นไม้ไผ่ที่ว่าเพิ่นเอาไม้ไผ่สานเอาน่ะบ่มีขีตา
อืม
ไปทุบนี่เขียวยังเขียวหย่องๆเลย
อืม
ว้ายว่ะ
วันนี้ต้องตัดออกนะนี่ ต้องตัดออก
ครับผมต้องสิตัดครับแม่น
เนาะ อืม
เอาผมต้องแต่ง
เออผมต้องซื้อไอ้นั้นมาอีกไหม
ซื้อหยัง
ซื้อใบตัดใบอะไรอ่ะจะได้ซื้อมาพร้อมเลย
ซื้อซื้อซื้อใบตัดซื้อมาเป็นเออซื้อมาเลยใบตัดมาเป็นกองเลยใบตัดนี่แหละใบตัดหน่อยนี่
ใบอะไร ใบตัดอะไรปูน
อืมใบตัดไอ้ เล็กนี่แหละ
ใบตัดเล็ก
เออซื้อมาเป็นกองเลย
เอา
ไปหน่อยนี่นะ
ไฟเบอร์ดิ
ถ้ามันตัดเล็กไงไฟเบอร์เนี่ยมันบ่ค่อยจำเป็นปานใด
ใส่ปะ ดี
ครับเพราะว่าเขาตัดเวลาเขาตัดเนี่ยใส่ลูกหนูตัดตามเส้นเนี่ยเวลาเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ย
พอดี
มันสิมันสิสนิทดีกว่ากัน
อ๋อดีกว่าไฟเบอร์
แม่นครับเพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยเขาเวลาเขาตัดเนี่ยเขาคมไปบางทีก็เป๊ไปเป๊มาครับ
อ๋อ
พัน
ใบไฟเบอร์ไม่ต้องเอามา
เอามาสักแผ่นสองแผ่นสิก็ได้ครับมาไว้ใส่งานหน่อยๆนี่แน่นะ
อืมอืม แล้วก็เอาใบตัดบางมา
ครับใบตัดบางมาเป็นกล่อง
ใบตัดเล็กเลย
เออใบตัดเหล็กใบกล่องมากล่องหนึ่ง
ครับครับ
ถ้าเขาซื้อเป็นกล่องมันถือใบละสิบกว่าบาท
ปูนดิ ใบตัดปูนดิ
ไปยศซื้อ
ใบตัดปูนก็เอามาใบหนึ่งก็ได้ครับเพราะผมก็เอามาอยู่ประมาณใบสองใบอยู่ใบตัดปูนผมติดมาอยู่
ใส่ปะ อ๋อ ครับครับ ได้ได้ได้
เอามาจากใบก็ได้
ได้
ถ้าเขาซื้อเป็นกล่องมันสิได้แผ่นละสิบกว่าบาทให้
หมื่น
อืม
บักลาไปซื้อมื้อนั้นเราซื้อมาแผ่นหนึ่งสามสิบบาท
สามสิบบาทแมน
ถ้าเขาซื้อเป็นกล่องมันตกแผ่นละสิบสิบสี่ถึงสิบหกบาท
เราจะบ้านตาสมัย
ครับ
มันแพงกว่าเอาถอยไปลูก
บ้านตาสมัยทำไหนบ้าน
ถอยลูกถอยถอย
อ๋อให้เราทำออมสิน เนี่ยเรา
ทำมุมสินหยอดเลย
ทำเสร็จแล้วก็ไปไว้ในหน้ารถเลยนะในบ้านเองอ่ะ เออแล้วก็หยอดหยอดหยอด
โอ้รถล็อกไม่ได้เดี๋ยวหาย
ฮะ
ล็อก ต้องล็อก เอาขังไว้เลยวะ
ผมย่านก้อนหินถือเพื่อนครับ
โอ้ไม่ถูกมัน
อย่างค้างไว้รถ
เอาไป
หรอก
ฮะ
ไม่ถูกมันหรอก
ว้ายกระเด็นไปถือมันสงสารเขาตัว
ขนาดงูขนาดมันเดินไปเจองูงูจะจิกมันยังจิกไม่ถูก
เป็นบอล
นี่
โอ้ไอ้นี่มันคนเป็นแมว
หน้าแข้งแตก หน้าแข้งแตก หน้าแข้งคือเรียน
มัน
เบื้อง ไอ้เรา
เดี๋ยวไปหาช่างเอก่อน มาย้ายเอก่อนครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ทางไอ้ก็เตโชเอ
เออนี่ไหนจะไปถามกันไง